พี่ไป ไปครับ แม่อยู่นี่ ไปครับ โอ้ย หาวโชว์ไปหนึ่งกรูป ความสุขของลูกแม่ แม่ก็หาเงินวนไป ไอ้อ้วน ไอ้หมากตก มีแมวอยู่ไหนละ มีแมวอยู่ไหนแล้ว ฝนตก มีแมวกลัว อันยอง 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 โอ้ย ทำไมน่ารักจัง อยู่กันไปนานๆแบบนี้นะ แม่พร้อมจะเหนื่อยเนาะ แม่พร้อมจะเหนื่อยหาค่าหมอค่ายา แต่อยู่ด้วยกันไปนานๆ อย่ามาอยู่แป๊บเดียวแบบพี่แต้มแล้วก็จากไป มีแมวไปไหน มีแมวไปไหนอ้วน โหย ฝ้ายตั้งแต่ขึ้นมานี่หาวโชว์แม่กี่กรุบเนี่ย น้องอยู่ไหน ฝนตกนะคะ ฝนตกฝอยฝอย แมวอยู่ไหนน้อ น้องจะขี้กลัว หา หา หาอยู่ส่วนไหนของห้อง แมว ไอ้อ้วนแมวไปไหน ไม่มี เอาแมวหาย อุ้ย อยู่ตรงนี้นี่เอง ดำดำ อ่ะ ดำดำ ชีวิตแม่แมว อุ๊ย อุ๊ย ชีวิตแม่แมว เมื่อคืนนึกว่าจะได้นอนหลับ พี่ฝ้ายมันหิว มันกินไปตอน 2 ทุ่ม เรียกสุดท้ายแม่ก็ต้องตื่นแต่กี่โมงอ้วน นะอ้วน ฝนตกหนักเลย ฝนตกหนักด้วย ฝนสาดด้วย เข้ากรง ฝนสาดไหมเอ่ย ฝนไม่สาด อ้าวอ้วน นอนนะลูกนะ นอนนะ ฝ้ายหาแมวเหรอ แมวแอบแล้ว ห้องรก เก็บแล้วก็รก อยู่นี่นะคะ กลัว กลัวเสียงฟ้า อันนี้ก็เดินหาน้อง หาเจอไหมล่ะฝ้าย แผลเริ่มหายแล้ว ที่จุดดำๆนี่คือรอยแผลเป็น อย่าบอกนะว่าแผลจะขึ้นอีกแล้ว โอ้ย เกรงใจเงินในกระเป๋ามั่งนะฝ้าย